ซึ่งเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับนานๆทีเราถึงทำเพราะว่าประกอบด้วยหลายปัจจัย พื้นที่ต้องอำนวยระยะต้องได้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยต้อง match กับหน้างานด้วยนะท่านเจ้าของบ้านบอกว่าอยากได้เคาน์เตอร์ครัวตัว U นะครับ ตรงนี้ไม่ได้แล้วตัดออกติดประตูตามผมนะอ่ะติดตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมได้แต่ห้องมันจะเล็กอ่าอันนี้คือช่องชาร์ปใช่ไหมคุณต้องการก่อเคาน์เตอร์ให้คุณจำตัวเลขไว้เคาน์เตอร์คือหกสิบ หกสิบก่อผนังสิบเป็นเจ็ดสิบเว้นห้าสิบอ่าเจ็ดสิบบวกห้าสิบเป็นเมตรยี่สิบอ่าเหลือทางเดินเท่าไหร่ว่ากันไป สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านรัชชาเจ็ดพระรามห้าหลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่างเรามีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามาเราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับและสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชมสามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหารโดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับเรามีพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับและตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงานเราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับเรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับบ้านหลังนี้นะครับต่อเติมรอบบ้านเลยคุณผู้ชมซึ่งผมเคยมาสัมภาษณ์ท่านเจ้าของบ้านแล้วด้วยแล้วก็ต้องบอกว่างานเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้จะพาไปดูห้องครัวเป็นเคาน์เตอร์รูปรูปตัว U นะซึ่งเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับนานๆทีเราถึงทำเพราะว่าประกอบด้วยหลายปัจจัยพื้นที่ต้องอำนวยระยะต้องได้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยต้อง match กับหน้างานด้วยนะเรามีวิธีการวาง layout ยังไงจัดห้องยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้แต่ก่อนจะไปดูต้องบอกว่าท่านเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับเป็นคนที่เลือกใช้เสาเข็มเองแล้วก็ระบุด้วยนะครับว่าตรงนี้ลงหกเหลี่ยมตรงนี้หกเหลี่ยมข้างหลังไมโครไพล์ห้องอ่าเขามีห้องทานข้าวอีกห้องหนึ่งห้องทานข้าวไมโครไพล์เป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูในแต่ละส่วนซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยผมถ่ายไปแล้วหน้าบ้าน หน้าบ้านจะเป็นหลังคาโมเดิร์นนะครับจะเป็นงานประเภทที่อ่าหลายๆท่านเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับแต่ก็ยังมีช่างนะครับน้อยเจ้านะครับที่จะมาอธิบายเรื่องที่ว่าข้อเสียของเจ้าหลังคาตัวนี้คืออะไรนะครับแนะนำตรงไปตรงมาแล้วก็บอกวิธีการแก้ไขด้วยใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับและต่อมาคุณผู้ชมต้องบอกว่าด้านข้างตัวบ้านของคุณลูกค้าตรงนี้นะครับที่ผมกำลังจะเดินผ่านนะจะเป็นด้านข้างนะครับที่ท่านเจ้าของบ้านเลือกใช้เสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยสามารถรับน้ำหนักนะครับโครงสร้างของหลังคา สไตล์โมเดิร์นแบบนี้นะครับด้วยใช้แผ่นเมทัลชีท พี ยู นะครับแล้วก็รางน้ำสเตนเลสนะแล้วก็มีการตั้งเสาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เทพื้นปูกระเบื้องเนี่ยซึ่งเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรเนี่ยก็เพียงพอสำหรับการใช้งานอยู่แล้วนะครับซึ่งคลิปตรงนี้เนี่ยผมได้อธิบายเรื่องของการใช้เลือกใช้เสาเข็มนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอธิบายไปหลายคลิปแล้วแหละซึ่งท่านเจ้าของบ้านนะครับเขาเป็นคนเลือกใช้เสาเข็มด้วยตัวเองเลยเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยคุณโบ๊ทหกเหลี่ยมหกเมตรก็พอพี่ก็คิดเหมือนคุณโบ๊ทเลยนะที่คุณโบ๊ทได้อธิบายสุดท้ายก็เชื่อนะครับเขาเรียกว่าโดนผมป้ายยาไปเชื่อที่ผมแนะนำก็คือใช้หกเหลี่ยมหกเมตรถามว่าทำไมเชื่อเพราะว่าองค์ประกอบเนี่ยมันจะต้องเขาเรียกว่ามันจะต้องครบและเพียงพอยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณจะใช้ไมโครไพล์ตรงนี้นะครับหนึ่งเลยงบประมาณอาจจะสูงเกินไปถามว่าการใช้ไมโครไพล์จะต้อง อ่าใช้เสาเข็มที่มีราคาแพงกว่าหกเหลี่ยมอันนี้คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือจะต้องมีการใส่ footing ข้อที่สามคือจะต้องใส่คานคอดินนะครับซึ่งต่างจากหกเหลี่ยมหกเมตรแบบปูพรมลงหกเหลี่ยมหกเมตรแบบปูพรมเสร็จวางเหล็กพื้นนะครับใช้เหล็ก อาร์ บี เก้า แอท สิบห้า เซนเทพื้นนะครับประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เซนแล้วก็ปูกระเบื้องแบบนี้จะประหยัดกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวถ้ายังไงก็จะมีเรื่องของการสัมภาษณ์ท่านเจ้าของบ้านด้วยนะครับคลิปนั้นก็อยากให้ไปดูกันให้ครบเพราะว่าคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะครับผมคิดว่าใครหลายๆท่านเนี่ยที่กำลังตัดสินใจว่าจะจ้างเราดีหรือไม่นะครับก็ไปดูได้แล้วก็ใครที่อยากได้ความรู้ก็ไปดูได้เลยเพราะว่าท่านเจ้าของบ้านแนะนำแบบตรงไปตรงมามากๆนะครับเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ด้านล่างและต่อมานะครับด้านขวามือของผมตรงนี้นะครับจะเป็นงานเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดเลยยาวไปถึงตรงห้องครัวนู่นเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านก็เลือกเองก็เอาง่ายเลยว่าบ้านนี้มีทั้งไมโครไพล์มีทั้งหกเหลี่ยมหกเมตรผสมผสานกันแต่ถ้าใครมีงบประมาณมากหน่อยอยากทำจบทีเดียวก็จัดไมโครไพล์ทั้งหลังก็ได้นะครับแต่เมื่อเดินเข้ามาตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นห้องรับประทานอาหารหรือห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะครับซึ่งจะเปิดออกมาจากตัวบ้านของคุณลูกค้าอันนี้คือตัวบ้านเนาะนี่นะครับขออนุญาตไม่รู้มีคนอยู่หรือเปล่าจะเอ๊ะ <laughs> เปิดได้นะครับแต่ว่าไม่ให้ดูครับข้อของเยอะ <laughs> โอเคห้องนี้นะครับออกจากห้องครัวในตัวบ้านออกมานะครับซึ่งข้างในบ้านของท่านเจ้าของบ้านท่านเจ้าของบ้านบอกว่าของเยอะมากเลยคุณโบ๊ทตรงนี้ก็เลยทำเป็นห้องรับประทานอาหารนะครับตรงนี้ติดชั้นวางทีวีอ่ะเขาเรียกว่าที่แขวนทีวีเรียบร้อยแล้ว นะอยากให้อากาศถ่ายเทนี่เลยมุ้งลวดนะครับนี่เห็นนะอากาศถ่ายเทดีวางโต๊ะกินข้าวตรงนี้ได้เลยอยากติดแอร์ติดได้ไหมติดได้นะครับจริงๆข้างบนเนี้ยในการติดแอร์เนี่ยนะครับพื้นที่มันอาจจะไม่เพียงพออาจจะติดมุมนี้ได้จริงๆแล้วท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็บอกเราก่อนก็ได้นะครับว่าจะติดแอร์ตรงไหนอะไรยังไงเราจะสามารถกำหนดจุดได้ด้วยนะครับติดตรงนี้ได้ถ้าติดข้างบนก็อาจจะเป็นแอร์สัก เก้าพัน บี ที ยู แต่ห้องเนี้ย เก้าพัน บี ที ยู ก็น่าจะพอนะครับซึ่งระยะหน้าต่าง dimension ต่างๆเนี่ยเราใส่ตามมาตรฐานของงานก่อสร้างอยู่แล้วนะครับเช่นความสูงของหน้าต่างความสูงของปลั๊กไฟอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นไปตาม dimension มาตรฐานทั่วไปนะครับตรงนี้เราติด อ่าประตูกระจกอลูมิเนียมกั้น partition แยกส่วนระหว่างห้องกินข้าวกับห้องครัวนะครับถ้าคุณไม่อยากได้กลิ่นอ่าปิดประตูกระจกเลยกลิ่นไม่มาแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูห้อง ครัวหลังบ้าน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีพื้นที่ space ระหว่างทางเดินตรงนี้นะครับถ้าไม่อยากให้เสียพื้นที่ผมแนะนำนะใส่ตู้เย็นได้หนึ่งตู้เลยนะครับอยากจะใส่อ่าตู้เย็นก็ได้ชั้นวางก็ได้อะไรก็ได้นะครับก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เพราะว่าตรงนี้มีปลั๊กไฟให้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ตรงกันข้ามตรงนี้คุณผู้ชมนี่จะเป็นจุดวางเครื่องซักผ้าจะมีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งจะมีปลั๊กไฟก็คือเอาวางเสร็จซักปั่นแห้งน้ำไม่กระจัดกระจายไม่ต้องโยงท่อโยงใยก็คือวางเสร็จใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็จุดไฮไลท์ที่สุดของผมเลยนี่เลยครับเคาน์เตอร์ครัวปูนรูปตัว U นะครับนี่อ้อมตัวผมไปเลยนะครับถามว่าทำไมถึงทำรูปตัว U และทำไมถึงทำได้นะต้องบอกว่าลักษณะพื้นที่หรือ layout นะครับมีส่วนสำคัญในการที่จะวางฟังก์ชันต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้นะครับหลังบ้านของคุณลูกค้าสังเกตดีๆนะอย่างตรงนี้เป็นผนังที่เราก่อใหม่ซึ่งเจ้าผนังที่เราก่อใหม่เนี่ยนะครับเราเว้นจากรั้วโครงการมาห้าสิบเซนติเมตรตามกฎหมายอ่ะเว้นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านนอกนะครับเว้นยังไงก็คือเราจะทำการเว้นระยะนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนบ้านเนี่ยร้องเรียนนะครับอ่ะตรงนี้เลย ในการก่อผนังใหม่นะครับเราเว้นเรียบร้อยนี่ห้าสิบเซนตามกฎหมายนะจ๊ะนี่เห็นไหมจากรั้ว ตึ๊บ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 ห้าสิบเซนนะครับในการเว้นห้าสิบเซนเนี่ยหลายๆท่านก็เป็นกังวลเนี่ยนะฮะว่าพื้นที่ในห้องครัวจะเหลือน้อยใช่ไหมครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นหมู่บ้านจัดสรรสมัยเก่าเนี่ยเหลือเยอะมากเพราะเขาเหลือพื้นที่หลังบ้านให้มากกว่าสองเมตรแต่ถ้าเป็นหมู่บ้านสมัยใหม่ที่ที่ดินก็แพงซะเหลือเกินเขาจึงต้องเว้นนะครับจากตัวบ้านเนี่ยไปถึงรั้วเนี่ยมีระยะสองเมตรถ้าเว้นห้าสิบเซนก็จะเหลือการต่อเติมแค่เมตรห้าสิบถูกไหมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางโครงการเขาอะลุ่มอล่วยให้เว้นสามสิบเซนยี่สิบเซนได้ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณไปติดต่อโครงการเองผมไม่ชี้โพงให้กระรอกเด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวโดนคอมเมนต์มาว่าว่าคุณโบ๊ทไปแนะนำให้คนทำผิดกฎหมายจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอ่ะโอเคเมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปเว้นห้าสิบเซนมาใช่ไหมแล้วตรงนี้คุณผู้ชมบ้านเนี่ยของคุณลูกค้าตรงนี้เป็นช่องชาร์ปซึ่งผมเดาว่าตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ นะครับตรงนี้น่าเป็นห้องน้ำและตรงนี้เนี่ยเป็นผนังตัวบ้านที่ยุบเข้าไปข้างในนะครับดังนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะมีพื้นที่นะครับพิเศษนะครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยมองจากสายตาน่าจะประมาณเมตรนิดๆนะครับดังนั้น เขาจึงนะครับเขาจึงเขานี่ใคร project planner กับท่านเจ้าของบ้านช่วยกันวางแผนช่วยกันคิดนะครับวางแผนว่าถ้าในทางกลับกันคือคุณผมยกตัวอย่างนะถ้าจะเอาเคาน์เตอร์ครัวไว้ห้องนี้อ่ะคุณตามผมมา ถ้าจะเอาเคาน์เตอร์ครัวไว้ห้องนี้แล้วอยากทำเป็นตัว U ผมคิดว่าทำไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมติดประตู อ่ะถ้าถ้าแบบถ้าโจทย์ในหัวมาเลยถ้าเจ้าของบ้านบอกว่าอยากได้เคาน์เตอร์ครัวตัว U นะครับตรงนี้ไม่ได้แล้วตัดออกติดประตูตามผมนะอ่ะติดตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมได้แต่ห้องมันจะเล็กอ่าถามว่าแล้วเป็นตัว I ได้ไหมตัว I ตรงนี้ได้นะยื่นจากผนังมาตัว I ตรงนี้ได้พอระยะเคาน์เตอร์มันจะประมาณหกสิบเซนจากผนังอ่ะหกสิบเซนก็ประมาณกระเบื้องสองแผ่นนี้แปดสิบเซนเข้าไปหน่อยก็หกสิบเซนประมาณนี้ทางเดินถามว่าพอไหมพอเหลือเฟือเลยก็เป็นเคาน์เตอร์ตัว I ได้ตัว I ก็คือตรงๆยาวๆเลยได้เหมือนกัน แต่ถ้าอยากได้เคาน์เตอร์ครัวตัว U นะครับต้องมาทำจุดนี้โดยเฉพาะเลยนะเพราะว่าตัวบ้านเนี่ย drop ลงไปประมาณเมตรกว่าๆเคาน์เตอร์เนี่ยยื่นจากผนังมาหกสิบเซนนะครับหกสิบเซนยื่นมาแล้วก็อ้อมมาตรงนี้นะครับอ้อมมาตรงนี้เลยต้องบอกว่าเมื่อยื่นจากผนังมาหกสิบเซนแล้วเนี่ยพื้นที่ให้คุณเดาเลยนะถ้าเอาสองฝั่งเนี่ยเท่ากับเมตรยี่สิบนี่หกสิบ หกสิบเมตรยี่สิบแล้วให้คุณวัดนะครับจากผนังตัวบ้านไปถึงรั้วเลยนะไปถึงรั้วเลยนะว่ามีทั้งหมดกี่เมตรยกตัวอย่างเช่นถ้าหลังนี้คุณผู้ชมนะมีพื้นที่ประมาณสามเมตรห้าสิบวัดตั้งแต่ผนังตัวบ้านเลยตรงนี้ผนังตัวบ้านนะไปถึงรั้วสามเมตรห้าสิบให้คุณลบออกห้าสิบเซนก่อนเพื่อที่จะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายในการก่อผนังลบออกห้าสิบเซนเหลือเท่าไหร่เหลือสามเมตรเหลือสามเมตรเสร็จก่อผนัง อิฐมวลเบาความหนาเจ็ดเซนครึ่งรวมฉาบนอกฉาบในแล้วให้คุณตีไปที่สิบเซนนะลบไปอีกสิบเซนเหลือสองเมตรเก้าสิบ สองเมตรเก้าสิบลบเคาน์เตอร์หกสิบ ลบเคาน์เตอร์อีกฝั่งนี้อีกหกสิบเป็นเมตรยี่สิบก็เอาสองเมตรเก้าสิบลบกับเมตรยี่สิบเหลือเท่าไหร่ เมตรเจ็ดสิบใช่ไหม เออเมตรเจ็ดสิบเนาะโดยประมาณนะฮะซึ่งซึ่งอันนี้คิดจากหัวนะไม่ได้เตรียมตัวเลขอะไรมาก่อนเลยผมนี่ชอบด้นสดอย่างนี้แหละคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยจะเหลือพื้นที่ทางเดินใช่ไหมฮะประมาณเมตรเจ็ดสิบนะสองเมตรเก้าสิบลบเป็นยี่สิบเหลือประมาณเมตรเจ็ดสิบอ่ะนับกระเบื้องดูว่าตรงไหมหนึ่ง สอง สามแผ่นใหญ่เต็มแผ่นนะครับแผ่นละสี่สิบเซนสี่ สามสิบสองเมตรยี่สิบอันนี้ครึ่งแผ่นครึ่งแผ่นอ่ะก็ตีไปหนึ่งแผ่นก็เท่ากับสี่แผ่นหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แผ่นเท่ากับสี่ สี่ สิบหกเท่ากับเมตรหกสิบเห็นไหมผมคำนวณเมตรเจ็ดสิบต่างกันแค่สิบเซนเนาะอ่ะถามว่าสิบเซนนี่อะไรนี่ไงเจอแล้วนี่ ก่อเขาเรียกว่าไม่ได้ก่อปูกระเบื้องอ่ะประมาณสักสามเซน เห็นไหมฮะฝั่งนี้ปูกระเบื้องอีก สามเซนโดยประมาณอ่ะโดยประมาณแล้วกันคุณผู้ชมนะก็จบเป๊ะเลยนะประมาณเมตรหกสิบนิดๆนะเห็นไหมมีทางเดินเมตรหกสิบนิดๆนะครับตรงนี้คือการกำหนดง่ายๆเมื่อคุณคิดตามผมได้นะคุณทำตามผมได้เลยผมเนี่ยไม่อยากจะเอาทฤษฎีอะไรมาจับให้ยุ่งยากเล่าสู่กันฟังแบบเนี้ยจินตนาการตามได้เลยคุณสามารถกำหนดระยะได้เลยทางนี้ก็เช่นกันสมมุติว่า อันนี้คือช่องชาร์ปใช่ไหมคุณต้องการก่อเคาน์เตอร์ให้คุณจำตัวเลขไว้เคาน์เตอร์คือหกสิบ หกสิบก่อผนังสิบเป็นเจ็ดสิบเว้นห้าสิบอ่าเจ็ดสิบบวกห้าสิบเป็นเมตรยี่สิบอ่าเหลือทางเดินเท่าไหร่ว่ากันไปอันนี้คือการจัด layout ฟังก์ชันนะครับเมื่อจัดได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามากำหนดจุดการใช้งานหรือเขาเรียกว่าฟังก์ชันการใช้งานเนาะอ่าอย่างตรงนี้ ซิงค์ล้างจานซิงค์ล้างจานเนี่ยผมอยากให้กำหนดไว้ที่ประมาณเมตรยี่สิบจริงๆแล้วมันไม่ถึงเมตรยี่สิบหรอกแต่คุณอย่าลืมนะนี่เห็นนะ ขอบเคาน์เตอร์ต้องมีขอบเคาน์เตอร์ต้องมีนะครับกำหนดไว้ที่เมตรยี่สิบอันนี้ง่ายมากซิงค์ล้างจานเมตรยี่สิบจะได้เป็นบานคู่พอดีเป๊ะเลยเห็นไหม ถัดออกมา pantry หรือที่เตรียมอาหาร pantry เนี่ยที่เตรียมอาหารส่วนมากเขาจะใส่เป็นลิ้นชักแบบนี้ด้านล่างนะครับถ้าไม่อยากใส่ลิ้นชักอยากประหยัดหน่อยให้ใส่เป็นบานเดียว อันนี้เขาเรียกว่าบานแก๊สอ่ะบานเดี่ยวกับบานแก๊สต่างกันยังไงบานเดี่ยวเนี่ยตัววงกบเนี่ยนะครับมันจะมีขอบล่างด้วยนะครับถ้าบานแก๊สขอบล่างจะไม่มีนะครับสังเกตไหมหน้าบานบานแก๊สเนี่ยนะครับอ่าตรงขาล่างจะติดกับพื้นเลยเพราะว่าเขาต้องการเปิดนะครับแล้วก็ให้เข็นถังแก๊สเข้าไปได้เลยนะครับสังเกตไหมพื้นกับพื้นพื้นในครัวกับพื้นข้างในเคาน์เตอร์เป็นระดับเดียวกันนะครับอันนี้คือบานแก๊ส คุณจะใส่บานแก๊สเป็นที่เตรียมอาหารก็ได้หรือคุณจะใส่บานเดี่ยวก็ได้นะครับอ่ะหรือคุณจะใส่ลิ้นชักก็ได้นะครับอะไรที่มันมีแถวเดียวเนี่ยอันนี้คือสองแถวผมเรียกว่าสองแถวบานคู่อะไรที่มันมีเดี่ยวๆที่ไม่ใช่คู่เนี่ย ให้คุณตีไว้หกสิบเซนหกสิบเซนตรงนี้เนาะมุมนี้ สำคัญมุมนี้เป็นฉากปึ๊บปึ๊บมุมนี้ก็หกสิบคูณหกสิบเหมือนกันนะครับยื่นออกมาหกสิบฟังก์ชันตรงนี้หกสิบนึกภาพตามเนาะตรงนี้ตรงกลางเห็นไหมตรงกลางเมื่อกี้ทางเดินผมเหลือเท่าไหร่เมตรหกสิบใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากให้ center อ่ะตากล้องถอยไปหน่อยอ่าให้มันได้ center เนาะถ้าอยากได้ center คุณไม่ต้องเอาเมตรยี่สิบคุณเอาเมตรหกสิบแล้วใส่หน้าบานตรงกลางแล้วก็ใส่เตาแก๊สมันจะตรงพอดีเลยเมตรหกสิบมันจะเหลือปีกเยอะหน่อยซ้ายขวาเนี่ยเนี่ยเหลือซ้ายขวาเนี่ยเยอะหน่อยไม่เป็นไรเอาไว้วางของวางของเวลาต้มผัดแกงทอดน้ำกระเด็นใส่ลงเคาน์เตอร์เอาผ้าเช็ดได้อะไรได้ไม่หกเลอะลงพื้นนะครับตรงนี้ก็แบ่งเป็น center อีกจุดหนึ่งนี่เห็นไหมใส่อะไรใส่ถังแก๊สอันนี้เขาเรียกว่าบานแก๊สเข็นถังแก๊สเข้าไปนะครับเตาแก๊สอยู่นี่ทำยังไงเราเอาสายเชื่อมโยงเจาะออกมาทะลุซ่อนในเคาน์เตอร์ให้นะครับอ่ะตรงนี้หกสิบเซนตรงนี้ก็บานคู่เท่าไหร่เมตรยี่สิบง่ายไหมอ่าจริงๆคลิปนี้เนี่ยผมสามารถนำไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรสอนพนักงานได้ด้วยนะอ่าโอเคไม่งงนะคุณผู้ชมทวนอีกรอบ เมตรยี่สิบบานคู่เมตรยี่สิบจำตัวเลขไว้ เดียวเดียวหกสิบ อ่ะถ้าคู่ตรงนี้เป็นคู่พิเศษหน่อยปรับให้ได้ center นะครับตรงนี้เดียวเดียวเท่าไหร่หกสิบคู่เท่าไหร่เมตรยี่สิบอ่ะมุมเท่าไหร่หกสิบคูณหกสิบง่ายไหม อธิบายง่ายแล้วก็คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเวลาอยากใส่บานคู่เตรียมพื้นที่ไว้ประมาณเมตรยี่สิบเดี๋ยวช่างเขาจะมาจัดช่องไฟเองแหละอ่าเมตรยี่สิบอ่ะเดี๋ยวเขาเอาหน้าบานไม่ถึงเมตรยี่สิบหรอกหน้าบานเนี่ยประมาณเมตรหนึ่ง ไม่ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณเดี๋ยวเขาจัดซ้ายจัดขวาเพื่อที่จะให้มันมีขอบเคาน์เตอร์เหลืออยู่นะครับอันนี้คือง่ายๆส่วนมากแล้วเคาน์เตอร์จะเอาหกสิบคูณหกสิบเมตรยี่ หกสิบเมตรยี่ก็บวกไปบวกไปนะครับกำลังหกอะไรประมาณนั้นนะเนาะอ่ะตรงนี้ฟังก์ชันการใช้งานประมาณนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ซิงค์ล้างจานสองหลุมคู่เลยนะครับท่านเจ้าของบ้านซื้อมานะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเราติดตั้งให้ฟรีแต่ถ้าจะใช้ซิงค์เราเรามีให้หนึ่งหลุมสแตนเลสสามศูนย์สี่เหมือนกันนะครับด้านล่างหน้าบานเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับยืดหยุ่นอย่างดีนะครับเปิดเข้ามาด้านในโอ้โหท่านเจ้าของบ้านนี่เป็นไงเอาเอาของมาวางแล้วน้ำยาล้างต่างๆนะครับปูกระเบื้องพื้นปูกระเบื้องผนังให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะลิ้นชักอันนี้ก็ใหม่ๆเลยนะครับแกะใหม่ทุกกล่องทุกลังไม่เคยเอาของเก่ามาให้นะครับอ่ะประมาณนี้ผมบอกนิดนึงนะมันจะมีเรื่องของอ่าใต้เคาน์เตอร์นะครับถ้าใต้เคาน์เตอร์เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ทำการเขาเรียกว่าอะไรล่ะปูกระเบื้องมันจะสกปรกมากนะนะครับของเราเนี่ยปูกระเบื้องให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นพื้นผนังเห็นไหมปูให้หมดเลยนะครับอ่ะใครใช้หน้าบานรุ่นนี้หน้าบานคิง ปัญหาจากโรงงานและเป็นเกือบทุกอันและต้องยอมรับให้ได้อันนี้ผมบอกก่อนนะไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่มันเป็นพลาสติกที่เข้ารูปมาแล้วมันเป็นรอยต่อบางอันก็ต่อสนิทบางอันก็อาจจะมีช่องบ้างอ่ะมาดูใกล้ๆอย่างข้างบนเนี้ยมีมีเส้นหน่อยหนึ่ง นะครับข้างล่างมีหน่อยหนึ่งเห็นไหมมาดูใกล้ๆเลยซูมเข้าไปใกล้ๆเลยอ่าเห็นนะหน่อยหนึ่งเนาะ โอเค นะครับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่ามุมต่างๆเนี้ยนะครับมันจะมีบ้าง นะครับมีบ้างนะไม่งั้นน่ะคุณต้องถ่ายรูปไปถามผู้ผลิตได้เลยนะครับยี่ห้ออะไรก็ไม่ได้อยากจะโจมตีเขาแต่ใช้ของเขาเป็นประจำแต่สิ่งหนึ่งผมบอกให้เลยว่ามันทนแล้วมันแข็งแรงมากๆบ้านผมใช้มาเป็นสิบปีเนี่ยก็ยังไม่เหลืองยังไม่อะไรเลยแล้วแข็งแรงมากๆทนมือทนเท้ามากผมเอาไปใส่บ้านเช่านะทุกวันนี้ยังใช้ได้อยู่เลยแต่ต้องบอกว่าถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยบางยี่ห้อก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนี้นะครับถามว่าแล้วไอ้วงกบอันเนี้ยทำทำไมมันเป็นรอยต่อเพราะว่าวงกบอันเนี้ยด้านในเนี่ย เขาเป็นคล้ายๆกับ e-foam อ่ะมันเป็นซีเมนต์อ่ะเทไว้ข้างในซึ่งวงกบเนี่ยมันจะแข็งแรงมากแต่มันอาจจะมีรอยต่อเหลื่อมๆแบบนี้เอาอีกทีนึง อีกทีนึงคุณผู้ชมจะได้เข้าใจอ่าโอเคเชื่อไหมคุณลูกค้าเราอะครับคุณผู้ชมที่ผมอธิบายคลิปนี้คุณลูกค้าเราบอกว่าเปลี่ยนหมดทุกบานแล้วก็ตกใจมันเป็นเพราะอะไรจนต้องให้ผู้ผลิตนะครับนะครับหรือผู้ขายตัวแทนขายเนี่ยไปอธิบายให้คุณลูกค้าเข้าใจนะครับสุดท้ายก็เคลียร์ได้นะเอาเป็นว่าผ่านคลิปนี้ไปด้วยเลยเพราะว่า detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณลูกค้าบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับอ่ะโอเคอันนี้ปูกระเบื้องให้หมดเลยเมื่อกี้บานแก๊สเปิดแล้วเนาะอันนี้ก็เปิดหน่อยอันนี้ท่านเจ้าของบ้านวางของวางของไว้อยู่เห็นไหมอ่ะสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดีนะครับ ฟังก์ชันทั้งหมดนี้นะครับคุณลูกค้าสามารถดีไซน์คู่กับทางพนักงานคู่กับทาง project planner เราได้เลยนะครับอยากใส่ซิงค์ล้างจานตรงนี้ตรงกลางไว้เตาแก๊สนะครับตรงนี้ไว้ที่เตรียมอาหารได้หมดนะครับยืนสองคนหันหลังนี่มีทางเดินสบายๆเลยนะครับตู้แขวนพวกนี้ซื้อมาติดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายปูกระเบื้องผนังระยะเคาน์เตอร์สูงชนฝ้าให้หมดเลยทั้งสองฝั่งครับ ทั้งหมดนี้นะครับจะอยู่ในราคาแพ็กเกจของเราหน้าบานจะได้แบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาเนาะน่าจะมีเพิ่มฟังก์ชันบานคู่ขึ้นมาหนึ่งชุดตรงนี้ก็เพิ่มค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะครับไม่ได้แพงมากจนเกินไปเนาะใครอยากรู้รายละเอียดเรามีราคาแปะที่หน้าเว็บไซต์ให้เลยดังนั้นคุณลูกค้าสบายใจหายห่วงได้นะครับราคาเราตรงไปตรงมามีราคาประกาศแบบสาธารณะเลยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับหวังว่าจะได้เป็นลูกค้ากันหวังว่าจะได้ใช้บริการและหวังว่าจะได้รับใช้คุณผู้ชมนะครับอ่ะถ้ายังไงก็คลิปนี้หลังนี้คุณลูกค้าท่านเจ้าของบ้านหลังนี้การันตีผ่านการสัมภาษณ์มาแล้วใครยังไม่ไปดูไปดูได้นะครับเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับอยากเป็นลูกค้าเราแอดไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด แปด พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ